นี่นะจ๊ะเนาะมาเดินทางอีกแล้วจ้าพี่น้อง ตอนนี้อยู่อำเภอชุมแพเด้อจ้ะเด้ออยู่จังหวัดขอนแก่น มาฮอดหม้องพักแล้วพี่น้องจ้ามื้อนี้นะมื้อนี้อ่าแผ่นดินไหวจ้ะพี่น้องคะวันนี้นะแต่ติ๋มอยู่ในรถติ๋มบ่ฮู้จ้ะพี่น้องลูกโทรนำลูกโทรนำมาแม่ฮอดไสแล้วว่าซั่นแผ่นดินไหวเชียงใหม่ว่าซั่นติ๋มอยู่เทิงเขาอยู่มาอยู่ในรถมันบ่ได้มีความรู้สึกนะพี่น้องบ่ฮู้ว่าอันเพิ่นไหวแรงหรือบ่แรงจั่งซี้นะจ้ะได้ยินลูกว่า ลูกว่าอั่นบุ้ยไหวแรงว่าซั่นที่อันคืออันอันที่สวนน้ำที่ลูกเฮ็ดงานน่ะจ้ะพี่น้องแกรนด์แคนยอนนั่นนะก็เลยถามเพิ่นว่าอันแล้วลูกได้ถ่ายคลิปอยู่บ่ว่าซั่นว่าอุ้ยแม่ตกใจก็กอดเสานั่นตั่วเพิ่นว่าไผสิไปถ่ายเพิ่นว่า <laughs> เมาหัวเบิดเพิ่นว่ามึงนกกินน้ำพี่น้องอุ๊ยโอ๊ยตกพี่น้องคะที่พักนะคะขอบคุณหลายๆเด้อไผน้อนี่อ๋อสวัสดีจ้ะพี่คู่ใจสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตึกล้มที่กรุงเทพแม่นอยู่พี่อันติ๋มบ่ฮู้เรื่องพี่เพราะว่าอยู่ในรถเนาะจ้ะขึ้นเขาขึ้นเขาช่วงอยู่ระหว่างเขาค้อมาเพชรบูรณ์น่ะพี่เดินทางตั้งออกมาแต่เช้าเนาะจ้ะมาพักนี่พี่น้องอันจ้าพี่คู่ใจอุ้ยเป็นตาย้านขออย่าให้ไผได้เอ่อได้เจ็บเนาะจ้ะเพราะว่าก็บ่ฮู้ติ๋มก็ถือว่าบ่ฮู้เรื่องอีหลีออกบ้านมาก็บ่ได้ตั้งอั่นบ่มีไผแจ้งข่าวเนาะว่าอันจะเกิดหยังแหน่จั่งซี้น่ะจ้ะพี่ใจโอ๊ยบ่ได้เอาอันบ่ได้เอาแว่นมาว้าวแวะแวะแวะอีหล่าว่าซั่นว่า <laughs> เห็นแม่เห็นแหน่นี่ใจบ่จ้ะมาเห็นอยู่จ้ะเห็นอยู่คาแต่เว้าพี่ใจแดดก็ร้อนคัก บ่ได้เอาแว่นลงมานำแหม น่ากลัวมากจ้าแมนอีหลีอยู่จ้ะบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งข่าวอยู่ อันเอื้อยพ่อใหญ่ก็โทรนำสามสองเทื่อแล้ว อยากรู้ว่าน้องอยู่ไสจั่งซี้นะพี่ใจ อันเพราะว่าเพิ่นก็สิเห็นข่าวเนาะอยู่นอร์เวย์เนาะ อันน้องน้องก็ขับรถมาอันเพิ่นก็บอกติ๋มอยู่หรอกว่า อันเอื้อยโทรมาเทื่อหนึ่งเทื่อสองพุ่นนะตอนนี้ก็ฮอดหม้องพักเพิ่นก็เลยเว้าโทรศัพท์ติ๋มก็เลยมาไลฟ์สดอะพี่ใจ โอ้ยขอให้ ที่พัก สวยจ้ะแม่นใหญ่พี่ใจ เทื่อที่สองนี่นี่จ้ะคืนละหกร้อยเก้าสิบจ้ะพี่ นี่นะคะ เทื่อที่สองมีอาหารให้เราพร้อมยามมื้อเช้า อาหารเช้า นี่อาหารยามมื้อแลงอยู่หม้องนี่เบิ่งแดดแห้งแห้งฝนบ่ตกเลยจ้ะพี่ใจฮ้อน อยู่เชียงใหม่ ที่พักสวย อยู่เชียงใหม่ควันหลายพี่ใจ ติ๋มมาฮอดพิษณุโลก ควันจางๆพี่ใจเอ้ย เชียงใหม่ลำพูนอ่าเอ่อลำปาง แพร่นี่นะ อุตรดิตถ์โอ้โหบ่เห็นขี้ฝ้าเลยพี่ใจ นี่ก็ยังไม่เห็นขี้ฝ้าเห็นบ่สวยไหมสวยไหมนี่ยังไม่เห็นขี้ฝ้าพี่ใจสามี สามีขับรถ นั่งโดนใดก็เมื่อยก้น <laughs> นั่งเมื่อยใดก็เมื่อยก้นพี่ใจ ก็เลยลงมา ออกบ้านตั้งแต่หกหกเจ็ดโมงเจ็ดโมงพี่ใจออกจากบ้านก็นั่งมาก็มานั่ง มากินข้าวตามร้านอาหารแน่ จอดปั๊มน้ำมันซื้อซื้ออิหยังก็กาแฟ มาเด้อมาพักเด้อพี่ใจนี่อย่างนี้หน้านี้ควันหลายจ้ะแมนแมนพี่ใจแมนแมนสวยสวยจ้ะฮัลโหล Hei hei <laughs> How are you?
Nei, her er det, hva skal jeg si at det i morgen så er det en jeg tror vi har cirka sju timer i morgen å kjøre. Vi er vi er sånn cirka halvveis nå, da. Er det.
อ่าเบิ่งสุดดอพี่ใจเบิ่งสุดดอ <laughs> เบิ่งสุดดอพี่ใจเบิ่งต้นไม้เบิ่งตัดให้งามงามเบิ่งต้นไทรไทรญี่ปุ่นพี่ใจงามเนาะเพิ่นแต่งได้สวยมาก เนี่ยแดดฮ้อนที่ใจจ้ะนี่สวย สวยสวยทางนี้มันแดด สะท้อนแสงแม่หมอยขอบคุณยี่สิบสองล้านดวงใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกใดเด้อจ้ะเด้อนี่ค่ะ มันห่อนจ้ะอยู่หมองหัน ก็เลยใหญ่ค่ะมาโฮมในจังหน่อย นี่ค่ะ ที่พักที่อำเภอชุมแพพี่ใจว่าสวยจ้าว่าสันนะสุดดอใน สุดหล่อในจักรวาลแมนอยู่จ้า <laughs> รอรอรอของติ๋มนี่แหละจ้าพี่ <laughs> ไม่ได้แบ่งปันให้ไผหรอกแบ่งเอาผู้เดียวนี่แหละ <laughs> เว้านัวหัวมวนไปเนาะจ้ะเนาะขอบคุณนะคะพี่ <laughs> น้องเอื้อยก็ห่วงน้องมาน้องอยู่จังไหนแน่เพิ่นมาแล้วเนาะโทรหา
Nei, den blir
ให้เพิ่นเบาโทรศัพท์แล้วไผน้อนี่เนาะสวัสดีค่ะ ผู้ใดน้อนี่ ขอบคุณหลายๆเลยจ้าผู้ใดนี่พี่ใจ
Sånn ja, det er sånn her sånn jeg trenger ikke jeg trenger ikke ha
ชุมแพบอไป
de gjør feil
แวะบ้านไผ่โอ้ย
nok.
พี่ใจ อันสามีน้องบ่คือสามีคนอื่นพี่ใจเอ่ย
Og nå så så jeg nå rett
<laughs> ขนาดว่าจอดข้างทางนะพี่ใจ จิมเห็นไข่มดแดง จิมเห็นผักหวาน จิมเห็นบักได้ซื้อบักปางอยู่หรอกซื้อบักปางที่ที่ปั๊มน้ำมันเนาะอันอัน <laughs> จิมว่าอยากกินไข่มดแดงบ่จอดให้จิมเด้พี่ใจ ขากลับว่าอันขาขึ้นเมื่อเชียงใหม่มาจอดให้แหน่สิซื้อมั่มมั่มอันอันมั่มอีหยังก่อเพิ่นเอิ้นหยังก่อชัยภูมิน่ะนะจากเพิ่นขายข้างทางก็บ่จอดให้จิมเด้ขามามาเออปั๊มปั๊มน้ำมันมันมีอันมะปรางขายเนาะแล้วก็มาซื้ออ่า แม่สั่งมะขามหวาน จังจอดให้พี่พี่ใจเอ้ยซื้อมะขามหวานห้ากิโลเมื่อฝากผู้เฒ่า กิโลก็แพงอยู่ไผนี่บุญ บุญยืนพี่บุญมีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บุญยืนบุญมีมาสั่นขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีค่ะ พี่ใจว่าเอียงนี่ โอ้ยภาษาอังกฤษน้องตึบเลยพี่ใจ นี่แหละแค่เบิงเบิงเบิงบรรยากาศ ฮ้อนอยู่ฝนบ่ตกเลยจ้ะ เหนือนี่โอ้ยมีแต่ควัน ควันทั้งนั้นเลย บอกหม่อง โอ้ยพี่ใจน้องขับเองน้องเอาไปจูบอัน เอาไปอันเขาว่าอันเขานั่งอยู่น้ำเนาะเขาว่าไปไหนข่อยน้องตกใจพี่ใจ ไปอันไปเหยียบคันเร่งไปจูบห้องน้ำ
I
แนวเขาถ่วงเนาะก็ตกใจก็ยังวะ
Nei.
สามีน้องบ่คือชาวบ้านเขาเด้พี่ใจ <laughs> สามีน้องบ่คือชาวบ้านเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ
Jeg skrev melding, sende melding
อ่า
i dag.
นี่ล่ะค่ะชีวิตจิมกับประมาณนี่แหละพี่ใจ
Kan begynne å
ไม่มีอะไร perfect ไปหมดหรอกพี่
påsken.
สิ่งไหนที่ยอมเราก็ต้องยอมเฮาอยู่กับเพิ่นเนาะพี่ใจเอ้ย จะเอาแต่ใจบ่ได้เด้อจ้ะอย่างสามีจิมนี่นะ บอก บ่ฟัง จูบ แม่น <laughs> แต่พูดถึงว่าเขาบอกเขาบอกว่าไปไหนแม่นบ่ล่ะมันก็ตกใจพี่ใจว่าใจเย็นๆนะก็สิโอเคแม่นบ่ล่ะคนคนเฮาเนาะ ติ๋มก็แฮ่งเป็นคนที่ว่าเพิ่นเพิ่น เพิ่นเว้าแบบเพิ่นบ่ได้คือเฮาเลยพี่ใจอย่างอย่างน้องนั่งไปนำจั่งซี้น่ะจ้ะน้องก็สิว่าเห็นรถเพิ่นเพิ่นแซงแม่นบ่หรือว่าอิหยังก็ช่างติ๋มก็บอกใจเย็นๆจั่งซี้น่ะจ้ะอันนี้บ่แม่น
Alle
บ่แม่นสิบอกเราจั่งซั้นว่าเออใจเย็นๆเราก็ใกล้สิฮอดหม้องจอดแล้วเดะพี่ใจ เป็นตาซังตาซัง <laughs> ยอม แม่นแม่นพี่ใจยอมได้แต่บ่ต้องทะเลาะกันแม่นอยู่หรอกพี่ใจ แม่นแม่นแต่บางครั้งเขาก็เว้าอยู่เดะลางเทื่อเขาโมโหมา อัน ว่าไปซ่อมรถ เบิดไปหมื่นแปดเนาะพี่เนาะพี่ใจนี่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 มองนี่ละ มองนี่ละ <laughs> ไปจูบ นี่ละเปลี่ยนเปลี่ยนนี่ เปลี่ยนเปลี่ยนนี่น้ำหมอหมอหมอแตกน้ำกระจกแตกน้ำพี่พี่ใจ เบิดไปหมื่นแปดพี่ใจเลยขั้นนี่ล่ะนี่ นี่ละนี่ละเลขทะเบียนก็บ่ออกจักเทื่อนี่ <laughs> ฟังทั้งนี้ล่ะ เออบ่แม่นฟังทั้งนี้แหม ฟังทั้งคนขับเพราะว่าติ๋มไก่หอยมองจอดแต่โอ้ยมองผีเสื้อ น่าสงสารจังเลยทำไมบินมาใส่อย่างนี้ล่ะลูก เอ๊พี่ใจ หมื่นแปดซ่อม ถือให้อีกต่างหากบ่คุ้มเลยพี่ใจเลย <laughs> ยอมได้กะ ยอมจะได้ไม่ทะเลาะแมนพี่ใจแมนแมน คู่มือนี่นะไปใส่นะบ่ต้องขับพี่ใจนั่งรับอย่างเดียวอิ่มแล้วก็รับจ้ะ <laughs> น้องเดียวว่าให้น้องว่า เฮ้ยกินแล้วก็รับเพิ่นว่า โกนขอกขอกเอาเนาะ มีผู้ขับมาขี่เนาะติมวางสิ <laughs> ซื้อไว้เดี๋ยว มัน ก็ออกจ้าว่าซั่นโอ้ยซื้ออยู่พี่ใจ
På vinteren.
<laughs> ซื้ออยู่จ้ะ
Eller det
ก็อยากให้มันออก
Korea det da. Men
มันมันออก มันออกอยู่พี่ใจแต่มันบ่ตรงแหม บ่เคยถูกจักเทื่อ สองตัวบ่เคยออกพี่ใจ ติ๋มก็งงอยู่เด้ ใกล้จะฮอดขวบปีแล้วเพราะว่าติ๋ม ติ๋มเมื่อบ้าน เดือน เดือน เดือนไหนเนาะ เออ เนี่ยนะนี่มื้ออื่นนี่ก็ฮอดปีอะพี่ใจนี่นี่นี่ปีหนึ่งเนี่ยเด้นี่ ท่านนี่เนี่ยปีหนึ่งแล้วนี่ <laughs> ยังทันออกให้อยู่ <laughs> ยังมาซื้ออยู่ทุกงวดเลยพี่ใจ มันออกสามตัวออกแต่มันบ่ตรงนะจ้ะ ตั้งแต่มาอยู่ลำติ๋มก็บ่เคยถือจักเที่ยหรอกสองตัว ดีแล้วมีคนขับ ล่อ แมนแมนพี่ใจแมน ติ๋มนะอิ่มแล้วติ๋มก็หลับ ดีบ่ดีถึกให้ <laughs>
Du får jo
สำบายเพิ่นว่ากินแล้วก็หลับอ้าวก็หลับจนเนาะ แอร์เย็นๆพี่ใจเอ้ยหลับ โอเคเนาะจ้ะติ๋มก็จะลงนะจ้ะเลยเวลาอันสมควรแล้วพี่ใจเดี๋ยวจะรำคาญติ๋มเนาะติ๋มก็ขอบคุณพี่ใจเด้อจ้ะเด้อขอบคุณพี่คู่ใจขอบคุณมากมายเนาะจ้ะ ติ๋มก็ขอให้พี่คู่ใจมีสุขภาพแข็งแรงเนาะจ้ะเด้อ ผ่านพ้นไปด้วยดีเนี่ยเมืองไทยเฮาก็ เกิดหยังขึ้นหลายมากมายพี่ใจเอ้ย มัน อะไรไม่มีอะไรแน่นอนพี่ใจ ติ๋มก็ขอบคุณ ทุกกำลังใจที่เขามารับชมเมื่อกี้เนาะและก็มาย้อนหลังให้ติ๋มนำเนาะจ้ะเนาะถ้าติ๋มเว้าหยังผิดพลาดประการใดติ๋มก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ ขอบคุณมากมายเด้อพี่ใจขอบคุณอีหลีจากใจ ดูแลสุขภาพคิดถึงคือเก่าเด้อเอื้อย พอกัน ไลฟ์สดหน้าเนาะจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเนาะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเนาะจ้ะเนาะ ตลอดไปและตลอดปีเนาะจ้ะสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่ใจบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย